สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีรีเซ็ตตลับหมึก ปรินเตอร์ Brother นะครับ รุ่น hl l สามสองสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรีเซ็ตง่ายๆจากตัวเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรายกฝาชุดฝานี้นะครับขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูที่ หน้าเครื่องของเรานะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม cancel นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม back แล้วก็ปล่อยมือแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับนะครับเห็นไหม หน้าจอก็จะขึ้นให้เรารีเซ็ต toner นะครับ แต่ละสีนะครับ K ก็คือสีดำนะครับ C ก็คือสีฟ้านะครับ M ก็คือสีแดงนะครับ ส่วน Y ก็คือสีเหลืองนะครับ ถ้าเราจะรีเซ็ตเราก็สมมติผมจะรีเซ็ตสีดำนะครับ ผมก็กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็กดรีเซ็ตตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็ รีเซ็ตให้หมดทุกตัวเลยนะครับผม นะครับ ได้เข้ามาแล้วก็รีเซ็ตให้หมดทุกตัวเลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวไหนนะครับ ก็รีเซ็ตให้หมดเลยนะครับ โอเค แต่นี้ผมจะเครื่องนี้ผมจะไม่รีเซ็ตนะครับ ผมมาบอกวิธี คร่าวๆให้ดูเฉยนะครับ เดี๋ยวบอกใหม่นะครับ ก็คือกดปุ่ม cancel ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม back หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยกดนะครับ กด back อีกหนึ่งครั้งนะครับผม กดปุ่ม cancel ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม back แล้วก็ปล่อยมือทั้งสองข้าง แล้วก็กดปุ่ม back อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทันกันอยู่นะครับผม โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับวิธีรีเซ็ตตลับหมึกจากตัวเครื่องนะครับผม แต่เครื่องนี้ผมจะไม่รีเซ็ตนะครับผม ผมจะกด cancel ออกเลยนะครับผม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็สามารถรีเซ็ตจากตัว ตลับหมึกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวบอกวิธีนะครับผม อันนี้ก็คือชุดดำชุดตลับของเรานะครับ ก็ถอดชุดตลับออกมานะครับผม นี่นะครับ ยกตลับออกมา อันนี้ก็คือหน้าตา ตลับของเรานะครับผม นี่ครับ แล้วก็พลิกตลับมาฝั่ง นะครับฝั่ง นะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับเห็นไหม นะครับ มันจะมีเฟืองรีเซ็ตอยู่นะครับ ก็สามารถหมุนเฟืองรีเซ็ตตัวนี้ครับ ให้ล็อกมันมาเสมอกันกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ มันจะมีล็อกเฟืองสีดำๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม ก็หมุนมันมาให้มาเสมอกัน กับเฟืองตัวสีเหลืองนะครับ ไอไอฝาตัวสีเหลืองนะครับ ให้มาเสมอ มือกันแนวนี้เลยนะครับ เราขันน็อตหนึ่งตัว สองตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนเฟือง สีดำมาให้เสมอกับแนวนี้เลยนะครับ ก็สามารถ ได้ปกตินะครับผม รีเซ็ตได้ปกติจากตัวตลับนะครับผม นะครับ มันจะมีเฟืองเห็นไหมเฟืองมันเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เฟืองสีดำเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ มันเป็นครึ่งวงกลมแค่หมุน หมุนหมุนให้มันมาตรงกับตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็จะ สามารถรีเซ็ตได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครจะรีเซ็ตก็ เอาวิธีนี้ไปลองรีเซ็ตดูนะครับง่ายๆนะครับ วิธีรีเซ็ตตลับหมึกนะครับ ถ้ากรณีเรา กดรีเซ็ตจากตัวเครื่องไม่ได้นะครับผม ก็สามารถรีเซ็ตจากตัวตลับได้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ